คนต่อไป นั่งลงเลยลูกสุดหล่อ นั่งลงเลยครับ เราเถิบเข้าไปใกล้ๆเลย อืมอ่ะหันมาด้านนี้เลยครับ ดมแล้วเป็นยังไงบ้าง
หอม
หอมมากไหมครับ
หอมมากครับ
หอมมากเหรอครับของสิ่งนี้ทานได้ไหมนะ
ทานได้ครับ
ทานได้เหรอคะคิดว่าของสิ่งนี้เป็นขนมหรือเป็นผลไม้เอ่ย
ขนม
เป็นขนมเหรอครับ มาค่ะอาชีคนต่อไปนั่งลง อาชีดมแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันมันหวานหวานเหมือนทุเรียน
มันหวานหวานเหรอครับกลิ่นหอมไหมนะ
หอมครับเป็นทุ
ของสิ่งนี้ทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับ
เป็นขนมหรือเป็นผลไม้ครับ
เป็นทุเรียนครับ
เป็นขนมหรือเป็นผลไม้ครับ
เป็นผลไม้ครับ
อ๋อเป็นผลไม้มีผลสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองที่เปลือกมันมีอะไรนะ มีอะไรครับ
สีเขียวๆแหลมๆครับ
เป็นสีเขียวๆแหลมๆโอ้อาชีเก่งมากเลยอ่ะเดินต่อเลยครับพี่สมาร์ทรับอาชีไปไหนครับมาน้องเกรซค่ะ เป็นไงบ้างคะดมแล้วน้องเกรซ
หวาน
หวานดมแล้วหวานโอเค น้องเกรซดมแล้วหอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมมากไหมเอ่ย
มากค่ะ
มากค่ะ หอมมากเลยเนาะ
ค่ะ
ของสิ่งนี้ทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
ทานได้นะคะเป็นผลไม้หรือขนม
ผลไม้ค่ะ
เป็นผลไม้นะคะผลไม้เด็กๆเป็นผลไม้ผลสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองหนูเคยทานไหมลูกน้องเกรซ
ไม่เคย
ชอบทานไหมคะ
ชอบ
ชอบเหรอคะโอเค อ่ะ น้องพลอยใส่นั่งลงค่ะ อ่าดมเลยค่ะสูดหายใจเข้าลึกๆ
กลิ่นเหมือนทุเรียนเลย
โอ้อ่ะเดี๋ยวบอกลักษณะก่อนด้านนี้ อ่า พลอยใส่ดมแล้วหอมไหมคะ
หอมค่ะ
ชอบไหมคะกลิ่น
ชอบค่ะ
ชอบกลิ่นนี้เลยเหรอคะชอบกลิ่นนี้เลยนะคะ เปลือกเป็นยังไงคะเปลือก
เปลือกเป็นสีเขียวแล้วก็แหลมๆ
โอ้แล้วข้างในล่ะคะเป็นสีอะไร
เหลืองค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน
โอ้คนนี้มาจากสวนเองเลยนะคะโอเคอ่าน้องพลอยใส่ยืนเลยค่ะเด็กๆเด็กๆทั้งห้าคนค่ะเปิดตาเลยลูกเปิดตาเดินมาหาพี่ออนเลยค่ะด้านนี้ด้านนี้
เพราะว่า
ต้องตอบคำถามพี่ออนแล้วค่ะ ของที่ดมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นอะไรเอ่ย
ทุ เรียนทุเรียน
เป็นอะไรนะ
ทุเรียน
เดี๋ยว น้องน้ำเป็นอะไรลูก เป็นอะไรครับที่ที่หนูดมมาเมื่อกี้
ขนม
ขนมปัง อ่ากองเชียร์เป็นอะไรคะ
เป็นผลไม้ครับ
อ่าเพื่อนๆตอบทุเรียนแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ คือคำตอบเป็นทุเรียนค่ะขอเสียงปรบมือหน่อย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเข้าสู่การทดสอบที่ สี่ กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์มาให้เด็กๆได้ฟังเสียงกันนะคะ และก็จะมาดูกันว่าน้องๆจะตอบได้หรือเปล่าว่านี้เป็นเสียงอะไรนะคะ เอาล่ะ ฟังเสียงแล้ว
มอเตอร์ไซค์ครับ
ว้าว ทำเสียงตามก่อนลูก
มอ
ทำเสียงตาม ดังๆ
มอ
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 ดังๆ
มอ
อ่า
วัว
เสียงนี้เป็นเสียงของคนหรือสัตว์ครับ
สัตว์ครับ
เป็นเสียงของสัตว์ละครับ มาอาชีค่ะ อ่า จับเลยหูฟังจับ โอเค อาชีทำเสียงตามเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เสียงละครับ
อ๋อ มันจะเป็นมอมอครับ
เหมือนจะเป็นมอมอนะครับ
มอ
น้องอาชีเคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นครับ
ที่ไหนครับ
ที่ยาครับ
ที่หญ้าเหรอครับ เขาทำอะไรอยู่ ตัวนี้เขาทำอะไรอยู่
เขา เขาไถนาครับ
เขาไถนาเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ไถนาหรือเปล่านะ
น้ำน้ำวัวไม่ใช่ควาย
อ่า มามามา น้องเกรซใส่หูเลยค่ะ อ่า น้องเกรซใส่หูเลย หันด้านหน้าเลยค่ะ น้องเกรซ
อื
เอ
ม
อ ทำเสียงดูดูอีก
อื
อ๋อนี่ดุแล้วนะคะ
ม
ดูอีก ดูอีก
อืม้
โอ ย เป็นคนหรือสัตว์ครับเสียงนี้
สัตว์ค่ะ
เป็นเสียงของสัตว์ตัวสีอะไร ตัวสีอะไรนะ
สี ขาว
สีขาวเหรอคะ เขากินอะไรเป็นอาหารคะ
หญ้า
กินหญ้าเป็นอาหาร อ้าว เอาหูออกเลยมาคนต่อไปครับ อ่า รับแล้วฟังเลยครับ หันด้านนู้นเลย เจ้าเสียงนี้เป็นเสียงของคนหรือสัตว์ครับ
สัตว์ครับ
เป็นเสียงของสัตว์เหรอครับ เคยเห็นไหมครับ สัตว์ตัวนี้ เคยเห็นเหรอครับ สีอะไรลูก
สีขาวครับ
สีขาวมีกี่ขาครับ
สี่ขาครับ
เขาอาศัยอยู่ที่ไหนครับ มีบ้านอยู่ที่ไหน
หญ้าค่ะ
ที่หญ้าเหรอครับ โอเค เอาออกเลย มา น้องพลอยใสค่ะ ใส่อุปกรณ์เลยค่ะ โอเค อ่าทำเสียงตามเลยค่ะ
อืม
อืม ดังๆ
มา
อ่า เสียงนี้เป็นเสียงของคนหรือสัตว์ครับ
สัตว์ค่ะ
สัตว์เหรอคะ มีกี่ขาคะ
สี่ขาค่ะ
ตัวสีอะไรคะ
ขาวค่ะ
ตัวสีขาวเคยเห็นไหมคะพลอยใสเคยเห็นตัวนี้ไหม
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นที่ไหนนะ
มันเหมือนวัว
เคยเห็นที่ไหนคะ
เคยเห็นที่ใต้ใต้พุ่มไม้
ใต้ภูไม้ที่ไหนนะ
ฟาร์มสัตว์
เคยเห็นที่ฟาร์ม อ่า น้องพลอยใสออกเลยค่ะ ก่อนที่จะตอบค่ะ ทำเสียงตามที่ฟังเมื่อกี้ก่อนเร็ว ทำเสียงไงนะ
มอ
ดั
มอ
งๆ ตัวอะไรคะร้องมอ
วัววัว
ตัวอะไรคะ
วัว
วัว วัวเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เย้ เก่งมากอ่าได้ไปอีกหนึ่งตัวอักษรแล้วนะคะกับคำตอบที่ถูกต้องคือวัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะตอนนี้มาถึงการทดสอบสุดท้ายแล้วค่ะนะคะนั่นคือการทดสอบที่ห้านั่นเองให้น้องๆเนี่ยได้ชิมเข้าไปเลยแล้วก็บอกนะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นคืออะไรค่ะ ห้ามบอกนะคะ เอาล่ะพี่สมาร์ทช่วยจับก่อนนะ มาแล้วห้ามบอกเลยนะว่าเป็นอะไร อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ทั้งห้าคนค่ะต้องตอบแล้วที่ชิมไปเมื่อกี้เราเรียกว่า
ไข่ต้ม
เราเรียกว่า
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเย้ อยู่นี่แล้วกองเชียร์เสียงปรบมือดังๆเย้ เก่งมากค่ะค่ะและแล้วนะคะน้องๆก็สามารถพิชิตภารกิจนะคะเก็บตัวอักษรคำว่าสมาร์ทไปครบเลยนะคะทั้งห้าตัวนั่นเองอยู่ทางด้านหลังแล้วเรียบร้อยค่ะชิงทุนการศึกษานะคะ ห้าพัน บาทกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงไปได้แล้วเรียบร้อยค่ะรวมไปถึงนะคะน้องๆแล้วก็กองเชียร์ค่ะก็จะได้รับเป้กระเป๋านะคะจากโอวัลตินสมาร์ทไปด้วยเท่านั้นยังไม่หมดค่ะเรายังมีพจนานุกรมภาพไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ยังมีการ์ตูนชุดสมาร์ทโลมาเจ้าปัญญาค่ะที่มีคณิตศาสตร์นะคะมีภาษาอังกฤษและก็มีคติสอนใจด้วยนั่นเองแจกให้ทั้งโรงเรียนเลยค่ะกับโรงเรียนอนุบาลบ้านสนุกคิดนั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อย เย้
ก็สำเร็จไปได้นะครับสำหรับน้องๆที่มาปฏิบัติภารกิจในวันนี้นะครับต้องบอกว่านะฮะโปรเจกต์แอปโพสนะครับข้าวของไทยแสนมหัศจรรย์นะครับน้องๆเนี่ยได้ดำนาเองนะครับเหมือนกับเป็นชาวนาจริงๆเลยนะครับออนครับ
โอ้โหนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะช่วงที่สามของรายการนะคะกับเกมอะไรอยู่ในกล่องน้องๆเนี่ยก็สามารถพิชิตภารกิจเก็บตัวอักษรคำว่าสมาร์ทนะคะไปได้ครบเลยทีเดียวกับน้องๆตัวแทนนะคะชั้นอนุบาลหนึ่งและก็สามนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามีประมวลภาพความสามารถน่ารักน่ารักนะครับของน้องๆนะฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาให้เราได้ยิ้มกันอีกหนึ่งรอบครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันนะฮะกับช่วง Kids Can Do
Kids can do.
และที่เพื่อนๆไปโรงเรียนมาโรงเรียนมีชื่อโลกด้วยนะคะ และเพื่อนๆกลับมาที่บ้านอย่ามาเล่นกันนะคะ ต้องอาบน้ำเร็วๆเพราะมือเท้าปักเปื่อยกำลังระบาดกรุณาอาบน้ำด้วยค่ะ
โอเลโอเล โอเลโอเล โอเลเอฟซี รวมกันลอง มารวมกันเชียร์ ส่งเสียงเพลงเชียร์ตะโกนให้มันดังดัง มารวมกันลอง มารวมกัน
แจมแจดมแจมว้าวแม่บัดนาวนั้นโดนใจ โลกสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็นึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อน ไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
ปลาหมึกหนวดยาวตัวขาวน่ารักเวลาหยุดพักยักยักษ์ใหญ่เล็กยักษ์ ยักษ์เย็นยักษ์เล่นเล่นแล้วก็ยักษ์ยักษ์ยักษ์
และสำหรับเจ้าตัวเล็กที่บ้านใครครับที่มีความสามารถน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะฮะส่งมาได้เราได้ยิ้มพร้อมกันนะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอครับความยาวไม่เกินสองนาทีส่งมาอีเมลและ Facebook ด้านล่างนี้เลย
รวมไปถึงนะคะส่งคำแนะนำค่ะติชมในรายการอยากเห็นอะไรในรายการของเรานะคะบอกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะโรงเรียนอนุบาลบ้านสนุกคิดมากๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆสนุกๆให้เราได้เรียนรู้ครับ
และอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการ Talk about Kids ค่ะทาง RaklukeFamilyChannel นะคะในวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสกับพี่แอนรวมไปถึงนะคะในช่วง Kids Mission วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะกับเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมงตรงกับเราทั้งสามคนพี่แมนพี่อ่อนและกับพี่สมาร์ทค่ะ
และก็สามารถชมอีกครั้งได้ด้วยนะครับตอนห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะพวกเรานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย